รถตัดหญ้าใบวายล้อโย่ง นะครับ เอ่อมันเป็นรถตัดหญ้าใบวายล้อโย่ง เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ตัวนี้ เราขายตามสภาพนะครับให้ลูกค้าไป ตรวจเช็คเครื่อง เปลี่ยนเครื่องเอานะครับ เราขายไปตามสภาพเลย นี่นะ นี่ใบวายอยู่นี่นะให้ตรวจได้นะครับ นะ มีนะครับ นะ นะ ก็ รีวิวให้ดูเบื้องต้นนะครับถ่ายให้ดูคร่าวๆนะ นี่มียางนะครับ ก็ ล้อก็มีผุบ้างนะครับล้อก็มีผุบ้างนะครับ ยางดีมีลม นะ มีล้อประคองนะครับ อันนี้คือกระดกขึ้น เราให้ดูนะ นะ เครื่องเราตีเป็นขายตามสภาพนะครับเครื่องไม่มีคาบูมานะ นี่ นะฮะ ดูยางดูอะไรนะครับ มีอุปกรณ์มาครบนะ นะ แต่ว่าเครื่องไม่มีคาบู ไม่มีถังน้ำมันมานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้าไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe เป็นรถตัดหญ้าใบวายแบบล้อโย่งนะ นะ มีพวก คาร์ดเกียร์ อะไรพวกนี้นะ เอาขายไปตามสภาพเลยนะครับ ลูกค้าไป ตีไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ นะ ปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องตัวนี้เครื่องชิบูล่านะ แล้วก็ตีเป็นเครื่องเสียไปแล้วนะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ แกนโยกเกียร์นะ แกนโยกเกียร์หักมานะครับ ท่านก็ไป ดัดแปลง เพิ่มเติมเอา ขาย ไปตามสภาพขายถูกๆไปเลยครับนะ ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้ที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นี่นะ โอเคนะครับ